สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยอยู่ที่ Nissan SK ชัวบางบัวทองนะคะ วันนี้พี่นุ้ยมากับเจ้า Navara Cab SL นะคะ สีดำอีกหนึ่งแบบค่ะ ราคารถอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกัน รถคันนี้เป็นของคุณสมศักดิ์นะคะ จากปากเกร็ดนี้เองนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวหนังสือ Navara นะคะ ตัดกับกระจังหน้า interlock สีดำด้านนะคะทำให้รถดูเด่นขึ้นเลยมาพร้อมกับโลโก้ Pro 4X ตัวนิสสันสีส้มนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามานะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ แล้วก็ส่วนกันชนด้านหน้าเราตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ ส่วนด้านข้างเรามาชมกันค่ะ รถแต่ละรุ่นนะคะของเจ้า Navara Cab SL นะคะ ก็จะเห็นว่าคุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะเลือกแม็กยางนะคะ ตามแบบที่ชอบกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นแม็กนะคะส่ง TE นะคะ มาพร้อมกับยางซูแม็กค่ะ คันนี้คุณสมศักดิ์เลือกเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ ก็จะรับกับแม็กยางนะคะ ของรถเลย จะเห็นว่ายางไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถเลยนะคะ ด้านข้างก็ สามารถเลือกสติกเกอร์นะคะ ตามแบบที่ใช่นะคะ คันนี้เป็นลาย Black Edition นะคะแต่ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหนังสือ Nissan Navara ค่ะ ส่วนบันไดก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ ให้ดูเด่นขึ้นนะคะ พร้อมกับ ฝาครอบนะคะ เราก็จะตัด กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเราจะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงค่ะ ส่วนฟิล์มนะคะ เราก็ใช้ฟิล์มไฮคูลนะคะเซรามิกนาโนที่กันความร้อนสูงนะคะ มาพร้อมกับกันสาดพร้อมช่องแคปค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบ้ากันรอยประตูนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมกับฝาถังน้ำมันสีดำด้านค่ะ สติกเกอร์ก็เลือกแบบเป็น Black Edition นะคะ คันนี้เลย มาพร้อมกับครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านพร้อมกับ โลโก้ Navara ค่ะ ส่วนด้านท้าย ก็เปลี่ยนเป็นโลโก้ Pro 4X นะคะ ตัวหนังสือสีส้ม พร้อมกับกันชนสีดำค่ะทรง5นะคะทำให้รถดูดุดันขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับภายในของเจ้า Navara Cab SL กันนะคะ ก็ ตัว Navara ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นจอ 7 นิ้วทัชสกรีนนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ ส่วนด้านหน้าก็คือพี่นุ้ยก็จะแถมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังขึ้นที่จอกระจกนะคะ ในตัวเลยนะคะ เพราะเราเลี่ยงที่จะไปต่อเชื่อมกับตัวเครื่องเล่น เพราะว่า ในเรื่องการระยะประกันนะคะ แล้วก็เบาะหนังค่ะ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้ามาเราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ ส่วนด้ายเราสามารถเลือกสีด้ายได้นะคะ ว่าเราอยากจะเป็นสีแดง หรือสีดำหรือสีเทา หรือสีส้มระบุได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ส่วนทางช่องแคบด้านหลังนะคะ ก็นั่งสบาย แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนพนักพิงนะคะ เป็นหนังนะคะ เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังของเจ้า Nissan นะคะ ก็จะผลิต รุ่นนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้นะคะ พร้อมกับคมเข้ารูป แล้วก็ที่สำคัญกันรอยตรง ประตูนะคะ อย่างที่เห็นพี่นุ้ยก็จะใส่กันรอยนะคะสแตนเลสนะคะ กันรอยตรงประตูเวลาเราเหยียบขึ้นลง เดี๋ยวเราไปชมแคมเปญกันค่ะ ค่ะแคมเปญนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะกับแคมเปญใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นเราก็จะได้ชุดแต่งที่ full option อย่างที่เห็นนะคะ หรือว่าเลือกที่จะดาวน์นะคะ ใช้เงินดาวน์และผ่อนสบายๆนะคะ เหมือนคันนี้ของพี่สมศักดิ์ก็ใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็เลือกเน้นผ่อนสั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ ต้องการหมดไวๆ เราก็จัดให้นะคะ แล้วก็ พี่นุ้ยก็คงต้องฝากเจ้า NAVARA Cab SL อีกหนึ่งคันหนึ่งแบบอีก คันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหากระบะเพื่อใช้งานก็ NAVARA Cab SL รุ่นนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้งาน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของ Nissan เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เพียงแค่ ยกโทรศัพท์สายตรงถึงพี่นุ้ยนะคะ ที่เบอร์โทร 0863289497 นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาคุยรายละเอียดกันนะคะ เหมือนคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับเดือนใหม่นี้นะคะ แคมเปญก็ยัง รอรับคุณลูกค้าอยู่ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นป้ายแดงนะคะพี่นุ้ยก็ไม่ได้เก็บมัดจำนะคะ 3,000 ตรงนี้นะคะ เป็นการบริการสำหรับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ทักทายเข้ามานะคะ หรือว่าคุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ พี่นุ้ยก็เดินทางไปส่งมอบฟรีทั่วไทยค่ะ นี่คือบริการนะคะ จากพี่นุ้ยนะคะ Nissan ป้ายแดงโปรแรง by พี่นุ้ยใจดีค่ะ แล้วก็ ขอดูแลคุณลูกค้าที่พยายามจะพูดเสมอว่ารถทุกคันนะคะ ที่พี่นุ้ยได้ดูแล พี่นุ้ยขอดูแลนะคะ เหมือนรถพี่นุ้ยเองนะคะ แล้วก็ขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้นะคะ ให้ดีที่สุดและดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจอีกครั้งค่ะ